สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ ช่องเส้นทางฝันจะพาทุกคนมา ดักปลานะครับวันนี้ วันนี้เราก็จะพาทุกๆคนมา ชมการดักปลานะครับ นี่คือ นี่คือเครื่องมือที่เราใช้ในการดักปลานะครับวันนี้ นี่คือเรียกว่ากัดนะครับภาษาใต้เขาเรียกว่ากัดนะครับ เดี๋ยวเราจะดักกันตรงนี้เลยนะครับทุกๆคน นี่ครับ อันนี้กัดอ้าเทนนะครับ สั้นกัดสั้น เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับเดี๋ยว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนได้ได้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดัก ปลาก่อนนะครับ ตอนนี้พื้นที่จังหวัดพัทลุงก็มีฝนตกไปอย่างหนักนะครับทุกคน ทำให้เรา สามารถ คิดวิกฤตให้เป็นให้เป็นโอกาสได้นะครับ โดยการดักปลานะครับทุกๆคน เดี๋ยวขออนุญาตดักก่อนนะครับ แต่ง แต่งกัดให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวก็ถ่ายทุกคนด้วยได้ดูกันอีกนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆที่เรามาดักปลาวันนี้นะครับ รอบรอบบริเวณด้าน ข้างของ สายน้ำแบบนี้ก็มีสวนยางของชาวบ้านบริเวณนี้นะครับ เยอะแยะมากนะครับช่วงนี้ยางก็ไม่ได้ค่อยได้ตัดนะครับช่วงนี้ ก็มีฝนตกอยู่อย่าง เกือบทุกวันเลยครับช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกเกือบทุกวันเลยแถวนี้ มีช่อนด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้เรารอดแล้วครับทุกๆคนเราได้ปลามา พอสมควรครับรอดไปแล้วอีกหนึ่งมื้อครับวันนี้ ได้ทั้งปลาช่อนปลาแก้มช้ำ ปลาขี้ขมนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูคนอื่นๆกันบ้างครับว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ เอาดักดักก็ เดี๋ยวเรามาดูตรง บริเวณนี้ครับว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างวันนี้
ไม่ได้ แต่ไอ้เด็กตกก็ต้องมันแล้วก็โอ้ยไปนะ
นี่ก็เรียกว่าปล้ำนะครับ ก็ดักปล้ำกัน ภาษาใต้ก็เรียกว่าปล้ำนะครับ
จะทำ ไอ้หมาไม่เหมือนนะมันลอยไปนะ แบบมากซึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งมาดักเลยครับ
แม่ดักไว้เลยบ่ได้เด้อ แม่ดักไว้เลยว่าเช้าครับ
เออตึงได้มั่งละมานี่
นัวไหนตุ้งครับ
อ๋อลิงเกอร์อ๋อไปได้ในทุ่งว่ากันนั้นขอบคุณครับ ฝนตกอย่างหนักครับตัวตะลุงช่วงนี้ มาดูกันเลยนะครับว่าได้ปลาอะไรบ้าง อ๋อนี่มีปลาเด ปลาแก้มช้ำปลาหมอ มีขี้ขมนะครับมีขี้ขมด้วย โอ้ได้หลายตัวเลยครับ นี่ นี่คือควิกวิกไอเป็นอุขาบนะครับ ครับสำหรับ คืนนี้เราก็ได้ย้ายกัดมาดักอีกที่หนึ่งครับนะทุกคน เราจะดักไว้ไว้ช่วงกลางคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ ได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับค่อยมาลุ้นกันนะครับ ครับ ช่วงกลางคืนนี้มืดจริงๆนะครับทุกคนทุกทุกคน ถ่ายไม่ค่อยเห็น กัดที่เราดักไว้นะครับทุกๆคนต้องขอไป ทุกๆคนด้วยนะครับ เจ้าตูมตามไม่รู้เห็นอะไรนะครับทุกๆคน มันเห่า หน้าเสียวๆจริงๆนะครับทุกๆคน เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับทุกๆคน สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดู มาดูกัดที่ดักปลาไว้นะนะ ในบริเวณที่เราดักนะ ลงไปดูนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ได้ไหม ว่าเต้นดักกัดกันกันเนอะ โอ้ผมได้ถึงนี่กันเนอะ เนี่ย ได้ไหมล่ะ ไม่กลัวนะ เออเราเลยเราก็ได้เดี๋ยว ผมมันได้ ได้แล้วหมูปลาหมอนะครับ อย่าลงมาตามมึงเออ อืม ครับสำหรับตอนนี้ก็เจอปลาหมอแล้วนะครับทุกๆคน เดี๋ยวสำรวจบริเวณอื่นต่อไปนะครับทุกๆคน
รับความกัน
หรือไม่ปรำโอ้ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับทุกๆคน เดี๋ยว จะสำรวจดูปลาว่าวันนี้เรา ดักปลาได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ปลามาพอสมควรนะครับทุกๆคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องของเราได้ตามคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ